ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านไหนที่กำลังหารถเก็บสภาพของคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด อยู่ ทางร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ค่ะ ก็มีเก็บสภาพไว้แล้วหนึ่งคันนะคะ ตัวรถค่ะ ตัวรถใบดัน ผานหกนะคะ ตัวผานนี่เรายังไม่ทันได้ทำสีนะคะ แต่ว่าตัวรถค่ะ ตัวรถเราเก็บสภาพทั้งคันไว้แล้วทั้งระบบไฟค่ะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆนะคะ ค่ะ เช็ครั่วซึมค่ะ เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะคะ คันนี้ยางใหม่สี่เส้นค่ะ ไฟผานค่ะ ไฟส่องผาน พวกแขนซ้ายแขนขวาต่างๆ แขนกลางนะคะ ไฟหน้าใหม่อ๋อ คัน คันนี้ไม่มั่นใจว่าไฟหน้าใหม่หรือเปล่าค่ะ แต่เดี๋ยวดูให้อีกทีนะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที คันนี้ค่ะ ตัวรถใบดัน ผานพวนค่ะ ยางใหม่สี่เส้นนะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆค่ะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆนะคะใครหาพร้อมใช้อยู่ก็แวะเข้ามาชมค่ะ ที่ร้านของเราได้นะคะ วันนี้วันที่ เอ่อ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันเสาร์ค่ะมาชมมาทดลองขับมาสอบถามราคากันได้นะคะ ทางร้านของเราจำหน่ายเงินสดนะคะ จำหน่ายเงินสด หรือท่านไหนที่มีเครดิตอยู่กับทางธกส.ก็สามารถยื่นกู้กับทางกสท อ่า ทางธกส.ใกล้บ้านได้เลยนะคะ นำสัญญาซื้อขายของเราไปแนบเพิ่มก็ได้ค่ะ คันนี้สงสัย ได้เป็นกระจังหน้าใหม่นะคะ ชุดไฟตาใหม่นะคะคันนี้ค่ะทำสีผานเรียบร้อยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ลืมฝากไว้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ เบอร์สำรอง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม นะคะ ทีมงาน ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่เอ่อ ทางเข้าถ้ามาจากกุมภาวาศรีธาตุแล้วมาวังสามหมอร้านเราจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอนะคะ ประมาณสอง กิโลกว่าๆค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่ด้านหลังของร้านของเรานะคะ มีพื้นที่ให้ทดลองขับค่ะกว้างขวางมากมายค่ะ มีรถหลากหลายที่หน้าร้านนะคะ ให้ชมให้ทดลองขับค่ะ สามสิบหก ดี ที ตอนนี้มีอยู่สามคัน มี เอส พี หนึ่งคันนะคะ มี สี่เจ็ด เก็บสภาพไว้แล้ว สี่เจ็ด เอส พี หนึ่งคันค่ะ แล้วก็มีคันโค้งตามสภาพหนึ่งคัน มี ห้าศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งคัน มี Ford หกพันหก หนึ่งคันนะคะ แล้วก็มีรถเกี่ยว อาร์ สี่สิบ หนึ่งคัน รายละเอียดต่างๆก็ สามารถ ใช้เบอร์โทรศัพท์ แอดไลน์ ที่ร้านของเราได้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม นะคะ สั่งซื้อสอบถามค่ะ กับทางร้านของเราได้ค่ะ จองออนไลน์ก็ได้นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติม จองออนไลน์อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้เราจัดส่งทั่วประเทศนะคะ คันนี้เราส่งฟรีสามร้อยกมค่ะ เกินมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ เกินมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม หม้อน้ำปกตินะคะ ลูกมงลูกหมากรั่วซึมอะไรเราจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไอไม่มีนะคะ แบตเตอรี่ใหม่ค่ะ แบตเตอรี่ใหม่นะคะ ยางใหม่สี่เส้นนะคะคันนี้ค่ะ เปลี่ยนให้ใหม่ แต่แค่เปิดโคนเฉยๆนะคะ เปิดตมนะคะค่ะ ดอกยางค่ะ แต่ไฟ พี ที โอ ค่ะ คันนี้ไม่มีหูลากให้นะคะ ไม่มีตัวลากให้นะค่ะ พี โอ ปกติค่ะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟสองฐานค่ะจ้ะฐานจะทำสีให้นะคะค่ะ เป็นช้างยี่สิบสองหก เอฟ ค่ะ หากไม่ชอบหกก็เปลี่ยนเป็นห้าได้นะคะ กระทะไม่แตกค่ะ สตาร์ทติดง่ายค่ะ บึ้มบึ้มค่ะ โฟวินปกติค่ะ ฝากไว้หนึ่งคันนะคะกับคลิปวันนี้ค่ะ